สวัสดีครับโหลโหล อ่าวันนี้นะครับ เราจะมา ดูเซิร์ฟของผมกันนะครับเราขอ ตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะ run เซิร์ฟนะครับโอเคคลิกครับ มันก็กำลัง run นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ จีบนะจีบ เดี๋ยวไปดูกันเลย <coughs> ขอตัดคลิปนะครับขอตัดคลิปเคมากันแล้ว นะครับ นี่ครับเซิร์ฟผม นี่ก็ spawn นะผมจะไปอย่างรวดเร็ว นี่ก็ของฟรีครับ ของฟรีนะครับก็จะแตกแจก แจกของให้นะครับ อ่านี่ก็ไม้อะไรอย่างนี้ นี่ก็ เอ็ม ซี และของ ฮะ นี่ก็วาร์ป พี วี พี ยังไม่ได้ทำนะเพราะข้างบ้านทำแล้ว เปิดไปกันที โอเคครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวนะ เซิร์ฟนี้นะใครอยากได้ โอ พี นะบอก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 เลยนะ โอ พี อีกห้าที่นะ อ่า วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดไลค์คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับบาย